ระยะ 2 ค่ะ GFR อยู่ที่ 60-89 ระยะ 3 เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ระยะด้วยกันนะคะ เขาเรียก 3A ค่ะ 45-59 และ 3B นะคะ 30-44 ระยะ 4 ค่าการทำงานของไตนะคะ คนเรามีทั้งหมด 5 ระยะด้วยกันนะคะ 5 ระยะด้วยกัน ถ้าคุณหมอบอกคุณว่าไตเริ่มเสื่อมแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องไปดูต่อไป หรือถามคุณหมอก็คือว่าค่า GFR อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คุณต้องไปดูค่านี้นะคะ GFR แต่ถ้าในช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะยังตรวจเป็นค่าครีเอตินีนอยู่นะคะ ก็ต้องเอาไปคำนวณอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดว่าบางโรงพยาบาลคำนวณให้เลย คุณดูตามนี้เลยนะคะ ไตระยะที่ 1 ต่ำกว่า 100 นะคะ 90 ถึง 100 ค่าไตคนเราสามารถสูงเกิน 100 ได้ อันนี้ถือว่าเยี่ยมนะคะ ถ้าใครเจอภาวะนี้ แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มต่ำลงมาแล้ว คุณก็ต้องเริ่มดูว่าอยู่ระยะไหนนะคะ แล้วถ้าเกิดต่ำลงมาเรื่อยๆ ต่ำลงมาเรื่อยๆทุกปี คุณต้องเริ่มเอ๊ะแล้วนะคะ อย่างเช่น ปีที่แล้วอยู่ระยะ 1 ปีนี้อยู่ระยะ 2 ปีหน้าอยู่ระยะ 3 ต้องเอ๊ะแล้วนะคะ เพราะว่าผ่านไปแค่ 3 ปี คุณลดลงมาทีละ 10% เนี่ยถือว่าไม่ปกติแล้วนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยคุณต้องดูนะ ระยะ 2 ค่ะ GFR อยู่ที่ 60-89 ระยะ 3 เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ระยะด้วยกันนะคะ เขาเรียก 3A ค่ะ 45-59 และ 3B นะคะ 30-44 ระยะ 4 ค่ะ 15-29 ระยะนี้จะเริ่มมีอาการแล้วนะคะ บวมฉี่มีกลิ่นนะคะ เป็นฟอง รวมไปถึงคุณหมอก็จะส่งตัวเราเนี่ยไปที่แผนกไตด้วยนะคะ เพื่อดูแลเฉพาะทางนะคะ และถ้าเกิดคุณเป็นระยะ 5 นั่นก็คือไตน้อยกว่า 15 บางโรงพยาบาลจะพูดคุยกับเราเรื่องวางเส้นฟอกไตนะคะ อย่าให้มาถึงจุดที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แล้วคุณหมอส่งเราไปอีกแผนกหนึ่งแล้วเราถึงค่อยรู้ตัวนะ จริงๆ ค่าเลือดเนี่ยเราสามารถดูเปรียบเทียบมี before after ได้เลยนะคะ ตัวนี้มันสามารถเก็บไล่เรียงเป็นปีเป็นปีนะคะ เหมือนเราดูการดีขึ้นของสุขภาพเราอะถ้าเกิดเราไม่จดเราไม่ดูเราไม่เทียบนะคะ เราจะไม่รู้ว่าอะไรดีขึ้นหรืออะไรไม่ดีขึ้นนะ ดังนั้นค่าเลือดเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนควรจะต้องหมั่นดูให้เป็นนะคะ และค่า GFR ก็เป็นอีกค่าหนึ่งที่หลายๆคนนะคะที่ทานกลุ่มยาเบาหวานความดันไขมันหรือไทรอยด์กรดยูริกสูง ยาพวกกลุ่มนี้อยากจะให้ดูค่าไตร่วมด้วยนะคะ ว่าตอนนี้คุณกินยาไปเนี่ยโอเคโรคนั้นอาจจะดีขึ้นแต่ไตคุณเสื่อมลงไหมคุณก็ต้องมานั่งปรับนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ค่าไตเราดีขึ้น เพราะถ้าเกิดต่ำลงไปเรื่อยๆ การรักษาก็คือการฟอกไตนะคะ ทุกคนไม่อยากฟอกไตค่ะ <laughs> นะคะ เพราะเวลาฟอกไตเนี่ยโหรินเห็นนะคะ แต่ละคนไปอยู่นอนโรงพยาบาลประมาณ 3-4 ชั่วโมง แล้วก็ต้องไปรอคิวนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะฟอกได้ด้วยต้องต่อคิวกันคิวเนี่ยตี 3ตี 5เลิก 5 ทุ่มบางโรงพยาบาลก็ยังมีนะคะสำหรับหลายท่านที่เล่าให้รินฟังเนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ ดูแลก่อนที่ภาวะกลุ่มนี้จะเกิดขึ้นนะคะ